คุณผู้ชมคะย้อนกลับไปเกือบสองปีเต็มแล้วนะคะกับเหตุการณ์สะเทือนใจที่มีผู้ยิงกราดเข้าไปในมัสยิดอัลฟุรกอนจังหวัดนราธิวาสค่ะจนถึงขณะนี้มีมาตรการเยียวยาให้ความช่วยเหลือออกมาที่ช่วยคลี่คลายสถานการณ์ได้ระดับหนึ่งนะคะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าที่เจ้าหน้าที่ยังจับกุมผู้ก่อเหตุไม่ได้ได้สร้างความแตกแยกในพื้นที่โดยเฉพาะในระหว่างผู้คนต่างศาสนิกติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
ทุกบ่ายวันศุกร์ชาวบ้านและเยาวชนในบ้านไอปะแยอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส จะมาร่วมกันละหมาดใหญ่ในมัสยิดอัลฟุรกอน ภาพที่ปรากฏ สะท้อนบอกถึงความสงบและสันติสุขที่กลับคืนสู่หมู่บ้าน หลังเกิดเหตุร้ายช่วงค่ำวันจันทร์ที่ แปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คนร้ายพร้อมอาวุธสงคราม บุกยิงกราดชาวบ้านที่กำลังละหมาด มีผู้เสียชีวิตรวม สิบ คน องค์การประชุมอิสลามหรือ โอ ไอ ซี ได้ออกแถลงการประณามผู้ก่อเหตุหลังเหตุร้าย พร้อมเรียกร้องให้นำผู้กระทำผิดมาลงโทษ ด้านหัวหน้าคณะทำงานเยียวยาและศาสนากองทัพภาคที่สี่
หรือยังยัง
ยอมรับกับไทย พี บี เอส ว่า
กิจกรรมหนึ่งก็คือ
ยังไม่มีความคืบหน้าในรูปคดี และเห็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีส่วนสร้างความหวาดระแวงให้ชาวบ้านในพื้นที่
ปกติแล้วที่ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยชุมชนที่เขาอยู่ชิดกันนี่ไม่ไม่มีปัญหาในเรื่องการทำมากินไปมาหาสู่กันตลอดแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ก็ดูจะห่างกัน คนพุทธก็ไม่กล้าเข้ามาในชุมชน มุสลิมเข้ามาก็ต้องระมัดระวังคนมุสลิมก็ไม่กล้าผ่าน ในในในจุดนี้ ทาง กำลังในพื้นที่ก็พยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์จัดกิจกรรมเพื่อให้เขาได้มีโอกาสมามาร่วมกิจกรรมด้วยกันเพื่อสร้างความเข้าใจในจุดนี้แต่แต่เชื่อว่าก็ยังมีในจุดที่ว่ายังยังระแวงกันอยู่
ตลอดช่วงสองปีที่ผ่านมา หลังสถานการณ์เหตุร้ายในมัสยิดอัลฟุรกอน ฝ่ายความมั่นคงจากกองทัพภาคที่สี่ได้เข้ามาพูดคุยทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ รวมถึงการใช้มาตรการเยียวยาคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดเงื่อนไขสงครามที่อาจนำไปสู่การขยายความขัดแย้งในพื้นที่ หลังเหตุกราดยิง พลตรีมนตรีถูกสั่งให้เข้าไปแก้ปัญหาด้วยมาตรการเยียวยา ให้ทุนการศึกษาแก่บุตรผู้เสียชีวิต จัดตั้งโครงการจักเย็บผ้าเพิ่มรายได้ให้กลุ่มสตรี พูดคุยทำความเข้าใจกับชาวบ้านตลอดช่วงที่ผ่านมา เพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลาย นายอุสมานมะเซงซึ่งสูญเสียบิดาในเหตุการณ์ กล่าวถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่
หลังจากที่เกิดเหตุ ที่มัสยิดวันนั้นก็ทางเจ้าหน้าที่ทหารทุกฝ่ายแล้วก็ มา เยียวยาแล้วก็ให้ความสำคัญกับ ประชาชนด้วยดีที่สุด แล้วก็ น้องชายผมเองก็ได้รับ สี่พันห้าร้อย เยียวยา ให้ดูแลที่มัสยิด
แต่คุณพ่อเสีย
คุณพ่อก็เสีย
จากเหตุการณ์เนี่ย
จากเหตุการณ์ในคืนนั้น
แล้วความช่วยเหลือที่เจ้าหน้าที่ให้เนี่ยมองยังไง ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ดี ดีมาก เพราะว่ามามาเยี่ยม ตลอดจนถึงวันนี้
นางมาริยอกาเซงที่สูญเสียสามี พอใจกับการช่วยเหลือของรัฐบาล และคาดหวังว่าสถานการณ์เหตุร้ายจะสิ้นสุดในเร็ววัน เพื่อจะได้ออกไปกรีดยางด้วยความสบายใจ ผู้นำศาสนาและผู้ใหญ่บ้านไอปะแยระบุว่า มีความเข้าใจกันมากขึ้นกับพี่น้องไทยพุทธในพื้นที่ใกล้เคียง เห็นว่ามาตรการเยียวยาของรัฐบาล มีส่วนช่วยคลี่คลายสถานการณ์ และไม่เชื่อว่าเหตุร้ายที่เกิดขึ้น เป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ
Buat kerja, buat benda tu tak molek ni. Ni adalah benda tu bukan bukan kata benda hak sungguh tak, bukan benda hak sebenar tak. Hmm. Yang balik.
ก็ ตัวที่อิหม่ามก็ ไม่คิดเลยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในมัสยิดอัลฟุรกอนนั้นเป็นฝีมือของเจ้าหน้าที่เพราะว่าเรื่องตัวอิหม่ามก็ไม่ไม่เชื่อในจุดนั้นเพราะว่า เรื่องที่เกิดขึ้นก็คือว่า เป้าหมายของเจ้าหน้าที่คือคือว่าให้ความช่วยเหลือกับประชาชนแต่ว่า ข่าวลือที่ออกมาว่า เจ้าหน้าที่เป็นคนมากระทำนั้นตัวอิหม่ามก็เขาไม่เชื่อ ไม่คิดเลยว่าไอ้เจ้าหน้าที่จะมาทำในจุดนี้
ด้านพลโทอุดมชัยธรรมสาโลรัตน์แม่ทัพภาคที่สี่มั่นใจว่าการแก้ปัญหาอย่างจริงจังในเรื่องที่เกิดขึ้น จะทำให้ไม่มีการนำเรื่องดังกล่าวขึ้นหารือ ในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของ โอ ไอ ซี ปลายเดือนมิถุนายนนี้ ขณะที่สวปัตตานีนายวรวิทย์บาลูเห็นว่า ความคืบหน้าในการจับคนร้ายที่ก่อเหตุ จะบอกถึงความจริงใจของรัฐบาลในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น เสริมสุขสิทธิประดิษฐ์ ไทย พี บี เอส รายงาน